เป็นมันเกิดอะไร ลงหวยบานเลย นกกระลังหา
เป็นยังไง
เขามาเป็นเสียง โอ้ แต่แต่คนตอนหกมันหมดอ่ะ อืม เขาแบ่งก็ลงหวย มันไปทางบ้านทางห้องไป อืม อืมอืม อืม อืม
มีเนี่ยไปลองดีๆเนาะมันสีมัน สีเดียวกันมันก็เลยความเบิ่งยากเนาะ
อืม อืมอืมมันมันมัน เอาไปบ่แดง เอาด้วย
อืม เอาเนี่ยมาว่างดีๆอาจารย์นะ
เอาเนี่ยว่ามันก็
ว่างให้มันเห็นชัดเจน แต่ว่าเพื่อนตัวนี้เต็มขันอ่อนซ่อนเลยตัวนี้
อาจารย์ก็ หยอดไหลขึ้นมันก็สิบ่หัก นะ
หยอดไล่ขึ้นน่ะมองจังมองจังสันหยอดทับไปก็ได้
หยอดไหล หยอดไหลขึ้นไปหมดตัวอัน
ครับ เอาเทียนหยอดปั๊บไปใส่ไว้
หยดหยดตามขึ้นตามรูปแบบ
หยอดใส่มองมันที่หักหยอดใส่ไว้ ถามนี่บัด
เอาเลย
อ่านี่แหละครับพ่อพี่น้องครับจะเป็นตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับเพิ่นจะเฮ็ดสามตัวเนาะสองตัวอาจารย์บ่เฮ็ดงวดนี่ อ่าเฮ็ดให้แต่สามตัวแต่ว่าซึ่งสามตัวนี่มีตัวหนึ่งไงก็มูจนเต็มขันหมู่กูก อ่าแต่ตัวนานี่ คาดการณ์แล้วว่านาสิเป็นเจ็ด นะครับ ตัวที่สองนี่สิจักสิเป็นตัวใดแต่ว่าผู้ใดก็สิให้คำตอบนี่บ่ได้ชัดเจนเท่าอาจารย์บัดนี้สิขออนุญาต รบกวนถามอาจารย์จักหน่อยบัดนี้ว่าตัวใดเป็นตัวใด อาจารย์สถิติความตีความเป็นจังไดเนาะอาจารย์นี่เนาะ
ถ้าที่เป็นสามตัว ก็ตามที่ออกมานี่เนาะ
ครับ
ก็สิมี เจ็ดหกหนึ่ง ถ้าตามนี่
เจ็ดหกหนึ่งบ่ครับ
แม่น
ให้ว่าตัวใหญ่ก็โมนี่คือเป็นหนึ่งเนาะ
เป็นหนึ่ง
ตัวกลางนี่มีมีโอกาสเป็นหกได้อย่างเดียวหรือเป็นแนวอื่นได้นํครับอาจารย์ครับ
เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้
เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้เนาะ
อืมแต่ว่า ถ้าคันในรูปแบบนี้โตสุดท้ายนี่ก็สิมีสิทธิ์เป็นเก้าได้คือกัน เพราะเป็นขอนหัวแต่ว่าคันเป็นเลข
อืม
เลขไทยนี่สิเป็นเลขหนึ่งไทย
ถ้าเลขไทยที่เป็นหนึ่งไทย
อ่าสิเป็นเลขหนึ่งไทย
แต่ว่า แต่ว่าตัวแรกเป็นอาราบิกเนาะ
แม่นอาราบิกแต่อาจารย์เบิ่งนี่คาดว่าตัวสุดท้ายสิบัง
โอ้คาดการณ์ว่าตัวชุดไทยสีบัง
อ่า ตัวสิบัง
ที่แน่ๆเจ็ดหกนี่แหละ
เจ็ดหกนี่ชัดเจนเจ็ดหก
ตรงสุดท้ายเลย
อืม เจ็ดหกเจ็ดเก้านี่เนาะอาจารย์เนาะ
เจ็ดหก เพราะว่าตัวที่ท้ายน่ะสิบังเพราะว่าบ่คือหมู่
ครับผม
สิใหญ่ แต่อาจจะเป็นเจ็ดหกหนึ่งก็ได้
ครับ เป็นเจ็ดหกหนึ่งก็ได้ เป็นเจ็ดหก
อ่าเป็นหกเก้าก็ได้
หกเป็นเจ็ดเก้าก็ได้เจ็ด
อ่า
หกก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ตัวสุดท้ายนี่หาผู้ใดพิจารณาเป็นเลขใด
ให้พิจให้พิจารณาเบิ่ง
ครับ อาจารย์เพิ่นบอกว่ากนาสิบังตัวสุดท้ายนี่นะครับซึ่งตัว
อืม หรือ จะเป็นเจ็ดหกหกเก้าก็ได้
เป็นเจ็ดหกเก้าก็ได้
จะเป็น อ่าเป็นเจ็ดหกก็ได้เป็นหกเก้าก็ได้
สีบ่แม่นอยู่ว่าช่วงว่าเจ็ดหกนี่คือทั้งคุณคือจวดโลดบางนึง
อืมอืม
คืออยู่ดิเนาะ
ยืนยันยืนยันนั่นนะ
เออพอพอดีว่าเจ็ดหกเขียนใหญ่เพิ่นไต่ไว้ทั้งคุณครับพ่อพี่น้องก็จวดโลดบางนึงหั่น
อืม อืม
นี่ครับ นี่ครับ
อ่าแล้วก็บ่ดีนะ
นี่ครับก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้อง
ถ้าถ้าตีสามตัวก็เจ็ดหกหนึ่งเนาะถ้าถ้าตัดสองตัวก็เจ็ดหก
อุ้ยจวดแห้งขนาด
หกเก้า
จวดอีกแล้ว โอ้แม่นแล้วล่ะแม่นแม่นตีสามตัวว่างไหนก็อาจารย์ว่างหนึ่งช่วงมันจวดว่างหนึ่งนี่
ฟังเสียง
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ พอดีอาจารย์ว่าเจ็ดหกหนึ่ง เทียนจวดโลดว่างหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
อ่าเจ็ดหรือเป็นเจ็ดหกเก้าก็ได้ เพราะว่าตัด
เจ็ดหกเก้าก็
อ่าเพราะว่าโตบางบางโตสุดท้าย
ครับผม
ก็ได้เป็นเป็นหนึ่งก็ได้เป็นเก้าก็ได้ถ้าคอนงวนนี่สิเป็นเก้า
ครับผม
อ่าสิเป็นหนึ่งก็ได้เป็นเก้าก็ได้
คันคันตามรักแล้วอาจารย์ อ่าสิตีในลักษณะขัดเป็นสองตัวเอาเน้นด้วยคันคันสมมติว่าอาจารย์มักมักมักตัวใดเอาเอาเน้นเน้นเลย
ถ้าสองตัวถ้าอาจารย์เฮ็ดสองตัวอาจารย์สิได้เลขเจ็ดหกเจ็ดเก้า
เจ็ดหกกับเจ็ดเก้า
แม่นบาดนี้ถ้าสามตัวเนี่ยก็ต้องเจ็ดหกหกเก้า
เจ็ด
เจ็ดหกกับหกเก้า
โอ้จะมาคือหลายตัวที่ผมมาทีนี้
แม่น ก็คือมันเป็นเป็นเป็นอยู่เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดเก้าคู่หนึ่งแม่นบ่
ครับ
บาดนี้ก็มาเพิ่มหกเก้า
หกเก้าอีกคู่หนึ่ง
แม่น
ครับผมแต่ว่าเลขเจ็ดนี่งามโพดชัดเจนเนาะ
งามงามชัดเจนเลขเจ็ดเลขหกนี่ชัดเจนเลย
ครับผม เอาก็ชัดเจนเนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเลขสามตัวส่วนเลขสองตัวนี้ สิสิได้เอาว่าเมื่อรุ่นได้เอาว่าอาจารย์
สองตัวนี่
เฮ้ยมันได้แล้วว่าเอาว่าเฮ้ยจังไง
อ่าได้แล้วได้แล้ว
โอ้กติ
คือคือตัวนี้คือปล่อยปล่อยตัวนี้แหละ
ปล่อยตัวนี้เลยชัดเจน
แม่น
อ่ะ โอเค
ให้พิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ เอาครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานครับพ่อพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิงนะครับตั้งช่องก็นำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัดนะครับขันว่ามักกะพานครับพ่อพี่น้องครับ อ่าบ่มีผู้ใดการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าที่ออกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้ขันมักถืออกถือใจอยู่ในใจจะขวางไว้เลขจะขวางมักว่าสั่นจะดึกเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม กับวิเคราะห์เบิ้งนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับ เห็นเป็นตัวใดถือว่าแบ่งปันความรู้กันไป อ่าถือว่าแบ่งปันโชคบันปันชัยกันไป ซึ่งเพื่อนก็ ได้โชคได้ชัยจาก สถานที่แห่งนี้นี่หลายท่านหลายคนหลายงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับ งวดนี้ วันที่สิบหกตุลา สองห้าหกสี่นี่จะเป็นอีกงวดหนึ่งบอที่จะให้โชคให้ชัย เอฟ ซี ได้มีโอกาส ได้โชคได้ชัยอืม หรือว่า ผู้ใดสิ มีที่เด็ดตีได้คักก็นั่นกับคอมเมนต์ใต้คลิปมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือที่ เอาซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้องได้ตัวดีแล้วบัดนี้ก็ที่เปิดตลาดบัดนี้ก็ได้ อ่า สมล่อค่อยแล้วทาโดนแล้วเด้ อืมกินข้าวทาเนาะบางนึงก็ได้ อาจารย์เพิ่นกินเพิ่นสันแล้วเพิ่นก็ไปนั่งสบายอยู่เพิ่นว่าทาเวลาทาเลิกดีว่าซั่นเอาลงท้ายเลขเก้าซะไปว่าซั่น อ่าพอดีเทียนเพิ่นเสื้อมากกับเลขเก้าติดมากับเทียนอีกนี่ฮีนี่ นั่นเห็นบ่เจ็ดมันก็สิมาตรงกันกับเป็นเจ็ดเก้าหรือเปล่า
แม่น
เนาะหรือสิเป็นเจ็ดหกหรือเปล่าเก้ากับหกตัวเดียวกันอะ
ก็สิประมาณนั้น
เด้อค่ะเอฟ ซีทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นถ้ามากล่าวน้ำเพิ่นนะคะ
ครับ ลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับจอมือจอเว้นกันมาติดตามโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งครับ ขอบคุณหลายๆครับโชคดีไม่ใช่สุขุสุขคนครับสวัสดีครับ